วันนี้ก็มาคั่วปลาเด้อพี่น้อง ให้นางแอเพิ่นมาคั่วซอย
สบายดีพี่น้อง คั่วปลาให้ป้าหมอนเนี่ย เอาเกล็ดมันออก โอ้ย
เกล็ดออกให้ข่อยก็ยา เราได้ข่อยจัดการเอง มันเนี่ย สิจัดการเอง โอ้ย คั่วปลาพี่น้อง ซื้อปลา 5 กิโล ให้นางอ้น 2 โล ของคุณแม่ 3 กิโล แม่หมอนสิเฮ็ดแห้ง เฮ็ดปลาแดดเดียว
แห้งอยู่เด้อ แดด
บ่แดดมันก็ลม มันก็แห้งไวเอ้ย
มันแห้งลมเนาะ
มันแห้งลม
แห้งลมให้กว่าแห้งแดดได้
โอ้ย แห้งไว นี่เฮ็ดแบบนี้นี่ นี่เห็นบ่ ขูดให้ข่อยโลด สิปาดให้นี่ นี่ วิธีทำปลาแห้ง เห็นบ่ แบบนี้นี่ ที่ข่อยเฮ็ด เอามาพี่ เอาลงนี่โลด บ่ต้องเอาลงหั่น เอาตัวนี้ลง ตัวข่อยนี่แล้วจังลงไปล้าง เอาลงไปนั่น อันนี้ ก็ได้เสาะแล้วเรามา คุณแม่จะทำปลาแห้งกิน ปลาพอดีปิ้ง พอดีเฮ็ดแห้งส่ำนี่ ใหญ่หลายก็บ่คัก บ่มักตัวปลาตัวใหญ่แม่หมอนบ่มัก ส่ำนี่พอดี พอดีทอด เฮ็ดแห้งก็ทอดกิน ไป มันจบๆ ไปเลย เกือบเมี้ยน มื้ออื่นก็ตาก ขี้หลายหลาย
ขี้โคลน
ปลาน้ำเทินเด้อพี่น้อง บ่แม่นปลาเขาเจ้าเลี้ยงเลยนี่
เออ ปลาน้ำเทิน
ปลาน้ำเทิน หลัก 20 พู้น ปลาเนี่ยมาแต่น้ำเทิน มันถืก ปลากระซังเขาเจ้าเลี้ยงนะ โลหนึ่ง 50 ปลายพัน แต่ปลานี่ก็แซ่บนะ ปลานี่แซ่บ มันบ่มันเกินไปนะ มันปลาที่ว่าเพิ่นเลี้ยงกระซังน่ะมันมันโพดนะ มันคาว อันนี้มันบ่คาวเด้ปลานี่นะ ปลาเลี้ยงหัวอาหารน่ะมันคาว นี่ธรรมดากินในแซ่บ ออกไป นางท้าวปีโป้ออกไป เดี๋ยวก็สิจัดเอาไปถิ่มเลย ขี้มันก็บ่ได้ไว้ในนี่หรอก ออกไปเร็วๆ เร็วๆ เอา เออ เอาลงหั่น ค่ำแล้วเห็นหุงอยู่บ่เนาะ อ้าปากผิดเหรอ ออกนี้ เอาแล้ว ท้าวอันนี้
โซ่
เออ อย่ามาส่อข่อยเด้อ ตีเจ้าเด้อ อย่ามาอ้อแอ้ อ้อแอ้ พ่อฮัก ปลาแห้งกินแซ่บอร่อยมากๆ
ไปวางแลงเลยบอก
อ้าว เขาไปตลาดแลง เขาไปเขาก็เผาซื้อเขาก็มา เขาบ่ได้ไปซื้อ ไปเลาะตลาดถึง จะซื้อรถเขามาเลยซื้อหยังสิเอาหยังเขาก็ซื้อรถ ปักเลยนี่ เลือดออกเลย
ปักมือ ขี้มันน่ะ
ขี้ปัก
ปลานี่แหละ เป็นเวียกเป็นงานเขาก็ซื้อเอาปลานี่ถือ
เออ
เขาซื้อมาเฮ็ดอันทอด
มาทอดนะ เขาก็ซื้อแต่ปลานี่แล้วมาทอด ให้แขกให้คนกินนะ มันถืก มันเห็นหุงหรือบ่เนี่ย เบิ่งก็พี่น้องเอ้ย ค่ำเลย เออ อ่ะ ต้องเบิ่งนั่นดอก เบิ่งนี่ก็ได้ จักเท่าใดดอก มันก็ มือก็เปื้อนเปื้อน เสะ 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 เอาใส่อีกนะกว่าน้ำนะ ใส่หลายๆ ในน้ำนะ ล้างมันจังสะอาด เออ
เอาชามให้เนี่ยนะ
นี่นะ ชามนี่ นี่ชามใหญ่นี่ มันสิหมด ชามน้อยๆ บ่ต้องเอามาดอกชามน้อยนะ เอา ย่างไป เออ ล้างดีๆ แล้วก็เอาไป แล้วก็ล้างอีกน้ำหนึ่งอีก คั่วปลาเนี่ยมีดต้องเข้า ถ้ามีดบ่เข้านี่
คั่วบ่ได้
คั่วบ่ได้ ยาก มีดเข้า เอา เนี่ยนี่
ขี้มัน อันนั้นมัน วีมัน ขาวีมัน
เดี๋ยวแบบขี้มัน
บ่ได้
เดี๋ยวแบบใส่มัน เอา อีจ้อย เอาโทรศัพท์กูบ่ไหนอยู่นะ เอา ลืม ลืม เอา ขอโทษ
พี่โทรศัพท์
เบิ่งนะแม่ แม่มอนเป็นบ้าได้โทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่ คิดว่าป้าโทรศัพท์อยู่เตียงนะ
โทรศัพท์ไปใส่อยู่ในเตียง
อันนี้แล้ว จะมาถ่ายคลิปนี่แล้ว
เออ โทรศัพท์ใส่อยู่เตียง
ลืมไปว่าโทรศัพท์ป้าอยู่เตียงนะตะกี้นะ มาได้ตัวเองเอามาถ่ายคลิปแล้ว มันยังมาถามหาโทรศัพท์อยู่ จักบ้าได้แม่มอนนี่ โอ้ย เงอะงะพี่น้องเอ้ย โพด บ้าเลยบาดนี้ อันของตาอ้นนะ ซอกเก็ตซื่อๆ ซอกเก็ตเอาขี้ออกซื่อๆ
เฮ็ดได้ เข้าตู้เมีย
เออ เข้าตู้เมี้ยน มื้ออื่นก็มาเอา ซอกเก็ตเอาขี้ออกให้เพิ่นซื่อๆ เพิ่นเฮ็ดได้บ่จักดอกอันนั้นนะ ของนางอ้นนะ
อันนะฮะ
เออ นี่ของเพิ่น นี่ของนางอ้น นี่เบิ่งนับเบิ่งจักโต ฮอดบ่หกโต เพราะว่า 3 โตโลเด้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโต ได้เจ็ดโตเด้อ ของนางอ้นได้เจ็ดโต มันโตน้อยเนาะ ได้เจ็ดโต โซเก็ตให้เพิ่นซื่อๆ ดอก โซเก็ตเอาขี้ออก เออ โซเก็ตเอาขี้ออก เพิ่นมาเอามื้ออื่น น้องเสือเพิ่นจะต้ม จะพริกหยัง จะปิ้ง จะหยังก็บ่จักนำเพิ่นดอก เพิ่นบ่คั่วให้ พัดลืมโทรถาม เพิ่นบ่คั่วให้เฮาแน่ เพิ่นว่า ลืมโทรถามเลย นี่พลาดแล้วเนี่ย สมมุติคั่วแหละ สมมุติคั่วแล้วพัด จะคั่วเฮ็ดหยัง น้องเสือพัดจะปิ้งคาขี้ก็มีอยู่นะ อย่างแบบนั้น ให้เราคิดนะ สิปิ้ง เอาบ่วงขูดมันง่าย ซอกเก็ดปลานี่ง่ายกว่าเอามีด สบาย เดี๋ยวเอาขี้มันออก เอาเกล็ดออกก่อน โล 35,000 เออ 5 โลในแสน อัน 75,000 เฮ็ดแล้วเดี๋ยวเขาก็สิเฮ็ดกิน หามืดแล้วบ่พี่น้อง เห็นแล้วบ่นี่
มืดแล้ว
มืดตื้อๆ แล้วบ่จักเนาะ ว้าย
เติมมาถ่านเลย
เออ บ่ได้มืดปานใด
ป้า
ฮะ
เติมมาถ่านเลย
เติมไปโลด เอาคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะพี่น้อง คั่วปูคั่วปลา ได้ปลามาจากตลาดเยอะแยะ ซื้อปลา 5 กิโล โอเค บาย